ค่ะเราอยู่ที่นี่เลยค่ะตะบองยอดเพชรแคคตัสนะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take.
สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราอยู่ที่นี่เลยค่ะตะบองยอดเพชรแคคตัสนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูแคคตัสสวยๆกันนะคะ ของตะบองยอดเพชรแคคตัสนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะที่นี่นะคะตะบองยอดเพชรแคคตัสนะคะ ก็เจ้าของเขานะคะ จะสวยมากๆเลย <laughs> สวยมากเลยนะคะ อยู่ที่ระยองนะคะ ถ้ามาระยองเนี่ยเดี๋ยวขอแนะนำนะให้แวะมานะคะ ถ้าอยากได้แคคตัสสวยๆนะ แล้วก็ในเนี้ยในเขาเรียกว่าอะไร
โรงเรือน
โรงเรือนในโรงเรือนนะคะอ๋อเดี๋ยวแนะนำเจ้าของก่อนเจ้าของเขาชื่อคุณหยกนะคะ คุณหยกที่จริงชื่ออะไรนะคะ คุณหยก <laughs> ไม่บอก <laughs> ก็ในโรงเรียนนะคะก็จะมีแคคตัสแบบว่าสวยมากๆนะ มีตั้งหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์อะไรที่แบบว่าแพงที่สุดในโรงเรียนนี้ คุณหยกตอบ
หลายชนิดค่ะ
เอายกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
คอแผงม้า
อันนี้คอแผงม้า สวย อะไรอีกคะ คุณหยกจำไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมากเลย
ยิมโนด่าง
ยิมโนด่างอันไหนเอ่ย อันนี้เหรอ
ใช่
อ่ะยิมโนด่าง ถ้าใครที่แบบว่านิยมเล่นยิมโนด่างก็จะประมาณนี้นะคะ สวย แล้วดอกเขาก็จะสวยเนาะ ดอกแต่ละอันเนี่ยมันเหมือนกันไหม
สีขาว สีชมพู ชมพูอ่อนชมพูเข้ม
สีขาวสีชมพู ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ส่วนใหญ่ที่นี่มันจะสีอะไรอะ
สีชมพูค่ะ
ชมพูเยอะค่ะ นี่นะคะ ยิมโนด่าง แพงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สมัยก่อนแพง ตอนนี้ถูกลง ก็หลัก200 300
หลัก200 300เมื่อก่อนแพงนะคะ เมื่อก่อน มีอะไรที่แบบว่าแนะนำอีก
เอสโต
อะไรคะเอโต
เอสโตอยู่ด้านหลัง
ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อ๋อ
นี่
อันนี้นะคะเป็นตระกูลเอ็กโตทั้งหมดใช่ไหม
เอสโต
เอสโต ต้องออกเสียงให้ถูกด้วยนะ <laughs> นี่นะคะ เยอะเยอะเยอะมากๆเลยเอสโต
หางลิงก็สวย
หางลิง
หางลิงกำลังมีดอก
หางลิง
หางลิงคริสหางลิงธรรมดานี่คือหางลิงธรรมดาหางลิงคริส
ไหนอะหางหางฮะ
นี่ หางลิงคริส
นี่หางลิง คริส คริสหางลิงคริส
โอ้สวยมากนะ
สวยมากค่ะ
เธอสองคนคุยแบบธรรมดาไปเลยนะ
โอเคค่ะ แล้วมันมีอะไรอีกที่แบบว่าคนฮิตมากเลยอะตอนเนี้ยนิยมนิยม
ขน
อันนี้อะไรเนี่ย
แมมเปเลส
เมมเปเลสมีดอกไหมคะ
มีแต่ยังไม่เคยเห็นดอก
ยังไม่เคยเห็นดอกเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้น
ตอนที่เขาออกดอก
ใช่ แต่อันเนี้ยก็อันนี้ดอกมันไหม
อันนั้นฝักมัน
ฝักมันอ๋อ
ผสมแล้ว
ฝักมัน
อันนั้นจะเป็น LB
LB อันนี้ทำไมมันหักแบบเนี้ย
อ๋อนางงอคอหักเหมือนปลาทูค่ะ
อุ้ยนางงอคอหัก
<laughs>
เริ่มหมดสภาพนิดนึง มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม แล้วแต่คนชอบ
อย่างนี้รูปทรงดูเหมือนไม่สวยแต่จริงๆแล้วเขาเป็น ดอกเหมือนดอกบัวเลยค่ะ
อ
เหมือนดอกืบัวเป็นเหมือนคล้ายๆ
ม
กลีบขนนก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปดูในเพจได้สวยมากต้นนี้ดอกสวยมาก
ค่ะ ชื่อเพจว่าอะไรนะคะ
ตะบองยอดเพชรค่ะ
ตะบองยอดเพชรนะคะ search หาได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ตะบองยอดเพชร มันมีให้เลือกเยอะ
นี่ ก็ถามคุยไปเราจะถ่ายรูปไป
เปเล่หนามทอง
เล็บน้ำทองตัวนี้
เปเลสหนำทอง อันนี้ไม่ใช่หนามทองนะคะ
อันนี้นกแน่
ฮะ
ขนนก
นกแน่
นกแน่
นกเน่ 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 เนี่ย
แลนต้า ใช่แลนต้าราคาก็สูงอยู่
แลนต้า สูงนะคะ อุ้ยมือดีนะคะ จับโดนอันสูงด้วย ราคาดีเท่าไหร่คะ
ถ้าสมัยก่อนก็หลักพัน
หลักพันประมาณเท่าไหร่สมัยก่อน
ตอนนี้ ก็3,000 4,000ตอนนี้อาจจะอยู่ราวประมาณ500เพราะหน่อเยอะ
500 หน่อเยอะ อ๋อ อันนี้คือหน่อใช่ไหม
ราคามันขึ้น
ใช่ค่ะ
ราคาขึ้นอยู่กับหน่อเหรอ
ใช่
มีอะไรอีกแนะนำแบบ เลิศๆอะ ดอกสวยๆ ดูไม่เป็นหรอกนะ แต่อยากรู้ <laughs> เจ้าของบอกว่า ปวดหัว อ่ะ
แกะ ขนแกะคลิป
ขนแกะ ขนแกะ
โบซาน่า
โบซาน่า
ถ้าจำไม่ผิด
โบซาน่า ถ้าโดนขนมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่
ไม่เป็นใช่ไหม เพราะว่า
นิ่มขนนิ่ม
อันไหนนะที่บอกว่าโดนขนแล้วแบบคันๆอะ
อันนี้เลย อันนี้ล่ะ
หูกระต่ายค่ะ
หูกระต่าย
เขาเรียกหูกระต่ายแต่นี้เป็นหูกระต่ายกิฟ
หูกระต่ายคิด อันนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าโดนขนมันแล้วแบบว่ามันจะแบบคันยิบยิบยิบเลยอ่ะต้องระวังเนี่ยพันนี้
คามิเน่ฟอร์มกอ
คามิเน่ฟอร์มกอนะคะ สวยนะคะคนถือก็สวยค่ะ <laughs> หน้าตาดีเหมือนคนถือเลย
หนามลูกศร
<laughs> หางอะไร
หนามลูกศร
หนามลูกศรนี่หนามลูกศรคล้ายๆกับหางลิงเลยเนาะอันนี้หางลิงไหม
หางสิงค่ะเอ้ยหาง
หางสิง
กระรอกหางกระรอก
หางอันนี้หางกระรอกอันนี้ อะไร
หาง
น้ำลูก
หนามลูกศร
หนามลูกศรแล้วเนี่ยไอ้สีเข้มๆจำชื่อไม่ได้ค่ะจะสวยค่ะ
อันนู้นจำชื่อไม่ได้แต่สวย
อันนั้นนะคะอันนั้นแปลกมากเลยนะ
อ๋อจำไม่ได้กันเป็นตระกูลยูโฟเบีย
ตระกูลยูโฟเบีย ของแปลกที่นี่มีเยอะนะคะคนขายก็แปลก
แปลกค่ะ คนขายแปลกกว่า
คนขายก็หน้าตาแปลกนะคะไม่ใช่ค่ะพูดเล่นล้อเล่น
แปลกกว่าเอโต
หยอกหยอก
นี่ก็มีหลายแบบนะ
เอสโตอามาดูเอสโตคนที่ชอบเอสโต
มีเว้า
ว้าว
มีเว้า
ว้าวนะจ๊ะว้าว
อันนี้ว้าว
มีวี
วีไหนวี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 มันจะเป็นตัววีใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมีความรู้นิดนึง เดา
ตัววีอันนี้ปลาดาว
นี่ค่ะวีวีวี ปลาดาว
ปลาดาวเว้าปลาดาว
ว้าวปลาดาวจ้า
อันนี้จำชื่อไม่ได้อ่ะ
จำชื่อไม่ได้ค่ะแต่มันสวยนะอันเนี้ยสวยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนึกก่อน
มันจะเป็นแบบว่าอะไรนะตุ่มๆนะ
จำชื่อไม่ได้แต่ราคาสูงอยู่
อุ๊ยราคาสูงด้วยของแพง
ห้าภูแซ่ห้าภูนูดัมู
5 ภ
นูดัม
1 2 3 4 5ให้นับไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่
5 ภูนะคะ สวยงาม
อีกตัวอยู่ไหน เดี๋ยวนะ
อันนี้อยู่ที่ระยองนะคะอยู่ที่ระยองนะคะตอนเนี้ย โรงเรือนยังโอ๊ยโรงเรือนยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะเรียบร้อยกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะ
ต้องรออีกพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะมา
อ๋อ
รีวิวให้ดูนะคะว่าพอเสร็จแล้วเต็มที่แล้วอ่ะ
อัน นี้เขาเรียกอะไรปลาดาวนะ
นี่ปลาดาว
ปลาดาวเว้าเว้าแบบ
ปลาดาวว้าว ว้าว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 
แล้วก็เอโตด่าง
เอสโตด่าง อ่ะนี่นะคะน้องก็จะแบบด่างๆเห็นไหม ด่างๆนะคะ ปลาดาวว้าวเอสโตด่าง นั้น มีเต่า เต่าทำไมมันไม่เป็นรูปเต่าอ่ะ
หลังเต่าไงคะ
อ๋อหลังเต่าสังเกตตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
โอเค
สังเกตตรงนี้นะคะหลังเต่า
เอา
อะไร
บอกแล้วว่าที่มันแคบ
ตากล้องเราทำของเขาหล่น
เออ
อ่ะ อะไรอ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะนึกชื่อก่อนนึกไม่ออก
บาเดนัมเอ้ยออกโชออกโชด่างคลิป
ออกโชจ้า นี่นะจ๊ะ
เขาเรียกว่า
ออกโชด่างใช่ปะ
ออกโชหรือบาเดนัมนะ
เอาไม่แน่ใจละ
บาเดนัมด่างคลิป
บาเดนนั่นด่างคริส ฉันก็ไม่รู้หรอกนะฉันก็พูดตาม เจ้าของเขาเนี่ยแหละ
จ้า
นี่อันเนี้ยฉันชอบมากเลย
อ๋อเอ่อ
เนี่ยค่ะ
สวยนะลวดลาย
มันแบบเหมือนอะไรเหมือนปะการังเหมือนสมองปะการังสมองอะคล้ายๆด้วย
ชื่อ ชื่ออะไรคลิปไม่รู้อะ
อ่ะ
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
คือมันหลากหลาย
ใครรู้ใครรู้บอกหน่อย
หลากหลายพันธุ์มันหลากหลายสายพันธุ์มากเนาะคือเยอะมากเลย
จำไม่ได้ นะคะมันเยอะมากเลย แต่มันสวยมากเลย เออ อันนี้ก็สวย
ชูแมนด่าง
เนี่ย อะ
อันนี้สวยชูแม
ชูแมนด่าง
นด่าง
นี่นะคะน้องเขาก็จะแบบด่างๆเห็นไหม เนี่ยด่างๆ อ้าวสวยดอกมันสวยไหมอะ
ดอกสวย
ดอกสวยมากดอกสีชมพ
ดอกสีชมพู ชมพูบานเย็น
ู
อย่าถามนะว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ ผู้เฒ่า
โอ้แม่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 
ผู้เฒ่า
นี่คือผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าน่าจะเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าค่ะผู้เฒ่าผู้เฒ่ายาวมาก
แมนผู้เฒ่า
อู้ จะหักจะหักจะหักจะวางก่อน
เอาไม้จิ้ม
ว้าย
ไม้จิ้มฟันค่ะไม้จิ้มฟัน
ไหนไหนไม้จิ้มฟัน อันไหนอันเนี้ยเหรอ
ไม้จิ้มฟันเธออย่าไปโดนอันนี้นะคัน
อันเนี้ยเนี่ย อุ้ย
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันอันนี้ที่ว่าอะไรนะกระต่ายกระต่ายใช่ปะ
ใช่หูกระต่ายจะเป็นหูกระต่ายใหญ่
หูกระต่ายใหญ่นะคะเนี่ยทุกคนจะคัน
อันนี้จะคันนะครับ
คันมาก
มีมะพร้าวไหมคะ
ๆ มะพร้าว มะพร้าวนี่มะพร้าวอันนี้ ทุกคนอยากเห็นไม้จิ้มฟันอีกอันหนึ่งไหม เนี่ยค่ะ ไม้จิ้มฟัน เห็นไหมคะ <laughs> ไม้จิ้มฟันค่ะ นี่ค่ะไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันของจริง อยู่กับมะพร้าว อุ้ยเจ็บ
จ้ะเจ็บจ้ะ
เจ็บมันทิ่ม
ก็น่าจะชี้อย่างเดียวก็พอ
อุ้ย ทิ่มมือ
ได้ไหม
ถังทองหนามสั้น
อ่ะ ตรงนี้ เจ็บจริงว่ะ <laughs> หนามทิ่ม อะไรถังทองหนามสั้นนะคะหนามเขาจะแบบเป็นแบบ
ถังทองหนามสั้น
จับได้ใช่ไหม
จับได้
อ่ะ อุ้ย แล้วก็จะมีแบบขนๆนะ เจ็บว่ะ
เมโลหนามโหดหนามตะกร้อ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเหรอ
ใช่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 
นี่ หนามตะกร้อ
หนามตะกร้อแต่อีกอันไม่รู้เรียกอะไรที่หนามมันชี้ๆริมสุดนู้น30 ใช่
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อ๋อไม่รู้ คือจำไม่ได้อ่ะมันเยอะ
มันจะสวยมาก
จำสูตรไม่ได้มันนี่คือหนามตะกร้อเพราะมันเป็นตะกร้อ
เกิน หนามตะกร้อมันเป็นหุ้มๆ
เพราะมันมีหลายสายพันธุ์มากนะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะเยอะเยอะ
ก็มีเยอะมากก็บางสายพันธุ์ก็
อันนี้หางลิงคริสแต่เป็นหางลิงสีทอง
หางลิงสีทองมีหางหมาไหมคะ
นี่ค่ะอยู่หน้าบ้านค่ะ
อยู่หน้าบ้าน มีด้วย
เด็ดเลย10%
พอก่อน
โอเค
เนี่ยอันนี้อะไรหยก
เออ
มันเหมือนอันนู้นไหมไม่เหมือนนะ
มันคนละสายพันธุ์แต่เนี้ยอันเนี้ยคือ
เนี่ย
เขาเรียกอะไรตัวจริงมันอะเนี่ย แต่เนี้ยคือมันกลายพันธุ์เขาเรียกว่า
อ๋อมันกลายพันธุ์แล้ว
แต่ตัวจริงของมันรูปลักษณ์อย่างนี้ก็เหมือนไอ้เนี่ยเนาะคือรูปลักษณ์แบบนี้แต่อันนี้คือรูปลักษณ์ของมัน
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรจำไม่ได้
ใช่
ที่ชื่อชัดเจนครับ มีเยอะโอเคเดี๋ยว10%
โอเค ก็นี่ก็คือทั้งหมดของไม่ทั้งหมดนะทุกคนก็จะเป็นแบบแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะของตะบองยอดเพชรแคคตัสนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมเข้าไปดูที่เพจ Facebook ได้นะคะตะบองแคคตัสเอ้ย ตะบองยอดเพชรแคคตัสพูดเองก็เบอร์เอง อย่าลืมเข้าไปกดดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณหยกนะคะเขาก็จะ อัปเดตเนาะอัปเดตน้องๆพวกนี้นะคะขึ้นไปหน้าฟีดนะคะหน้า Facebook นะคะก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์รักกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ อ๋อลืมขอบคุณเจ้าของโรงเรือนตะบองยอดเพชรแคคตัสนะคะขอบคุณคุณหยกมากนะคะที่ให้เรามาถ่ายทำที่โรงเรือนที่นี่นะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้ดูแล้วกันเนาะว่า ตะบองเอ้ยเขาเรียกอะไรนะแคคตั
ตะบอง แคนตัส
สของคุณหยกนะคะมันเยอะขนาดไหนอันนี้ยังน้อยนะคะยังไม่เยอะ ยังไม่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอให้มันเสร็จกว่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายไปจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ